เออก่อนอื่นนั่นผมก็อยากจะอู้ถึงนัดที่เขาชนะบาร์นสลีย์นะครับเอ่อเจ็ดศูนย์นะครับอย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจพ่องบ่ดีใจพ่องนะครับมันมันเหมือนเอ่อถ้าเขาจะชนะแปดเหียก็ได้หรือว่าหกเหียก็ได้นี่มันมาชนะสกอร์เก่าเนี่ยเจ็ดศูนย์มันเหมือนตอกย้ำอย่างนี้นะเนาะเขาก็มาล่อมาแซะเขาเนี่ยมาซอเขาเออสกอร์คุ้นๆเนาะเจ็ดศูนย์อย่างนี้นะอันนี้ผมก็เออมันเป็นอย่างผมก็เลยมาใครออกมาให้สัมภาษณ์ก็ปล่อยผ่านนะครับเออกับผลงานโดยรวมผมก็รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็พอใจขนาดนักนะครับสองนัดที่ผ่านมานั้นเขาได้สามแต้มแล้วก็ได้สามแกนจากการไปเยือนนักบุญเซาแทมตันนะครับแล้วก็แข่งในบ้านซึ่งเป็นถ้วยของเขานะครับถ้วยคนไทยเขานะคาราบาวครับนะครับอันนั้นเขาก็ชนะบาร์นสลีย์เจ็ดศูนย์อันเนี้ยรวมกันก็ได้เป็นสิบกันซึ่งเขามาเสียประตูสักประตูครับพ่อแม่พี่น้องอันเนี้ยเป็นนิมิตหมายอันนี้ว่าความมั่นใจฟอร์มเทพของแมนยูของเขานั่นกลับมาแล้วนะครับอันนี้ผม confirm ได้แล้วก็สำหรับประเด็นที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือการออกไปเยือนทีมคริสตัลพาแล้วเออไม่ใช่อ่าคริสตัลพาเลสอ่ากันนะจะพาเหลวพาเละพาเลสเนี่ยก็จังเด้อจะไปว่าเปิ้นเอาเอาตัวเก่าให้รอดก่อนนะครับการที่เขาเอาไปเยือนอ่าคริสตัลพาเลสคือแล้วแล้วก็ได้ไข่ต้มตึงกูนะครับจูนจูนคนละแกนอันนี้ผมก็รู้สึกบ่พอใจกับการจัดตารางการแข่งขันของอ่าทางพรีเมียร์ลีกนะครับหันก็เหมือนที่ผมว่าก่อนจะโทษไอ้ตัวเก่าในเขาลองโทษคนอื่นพอหันก็ครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แมนยูเขาพลาดสามคะแนนเพราะก่อนหน้านี้ฟอร์มเขามาดีตลอดพอเขามาสะดุดด้วยการจัดตารางของบริหารพรีเมียร์ลีกคือเขาเตะดึกเหลียวมูนะครับเหลียวมือหรือจื้มนะครับปกติเขาจะเตะเขาบงพองทุ่มพองอีไหนอันนี้เขาไปเตะห้าทุ่มไปทำให้นักเตะเนี่ยอดหลับอดนอนนะครับมันกับม้อยกันกับมีแห้งหล่นกันก็มันก็กับบ้านเฮานี่สองสามทุ่มก็ปิดไฟลับแล้วเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็อันนี้ก็เป็นการแกล้งเฮาไอ้ดอกแปลว่าเฮาไปเตะลุ้นมือบนลับกันไล่จั่วเฮาม้อยทำให้เฮาพลาดและได้มาแต้มเดียวซึ่งเรื่องนี้ผมกับไม่ได้นิ่งเฉยผมจะนำเรื่องไปฟ้องร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดเพื่อพิจารณาต่อไปนะครับหลังจากที่แข่งแล้วห้าทุ่มปลายนะครับนักเตะมันก็มาใครรับมาใครนอนเพราะว่ามันมันเลยเวลารับมาละผมก็เลยออกความหันเออผมก็เลยออกความเห็นว่าอันเจนี่ก็แล้วกันออกไปทำกิจกรรม activity นั่นก็คือการซ่องปูตรงนะครับอ่าซ่องปูมาข้ามมาคืนนั่นนะครับเอามาจุมาหอมในคุแล้วก็มาวันเขาก็เอามาเคี่ยวน้ำปูนะครับอันนี้ก็คือมันนักเตะมันไม่ได้เครียดมันสมาธิจิตใจรีแลกซ์ผ่อนคลายอย่างขึ้นนะครับนักเตะมันก็ม่วนกันอย่างและแหมอย่างกะมันจะเป็นรายได้เสริมของนักเตะนะครับนอกจากค่าตัวการเล่นมาบอลแล้วก็จะได้รายได้เสริมจากการเคี่ยวน้ำปูเอาน้ำปูไปขายเนี่ยกับห้าสิบเป็นขายกันจ้านั่นนะครับในเมืองแมนเชสเตอร์ถึงว่ามักกันขนาดนั้นน้ำปูนะเออพอเจ้าบ้านเป็นกินกันขนาดนั้นเป็นนิยมว่ะเออประเทศอังกฤษนี่มักขนาดนั้นน้ำปูนะกับบ้านเฮาเนี่ยกำกินทำไอ้ชาติเนี่ยออร์แกนิกอย่างเนี่ยน้ำปูน้องไม่เนี่ยมันก็จะไปโละไปซื้อหาอย่างอื่นให้เปียงสตังค์จะได้จะไปแซะสตังค์ให้เจนเปิ้นว่าจะนั่นนี่มันก็ครับก็สำหรับเครื่องปรุงหรือว่าวิธีทำการทำน้ำปูนั่นก็เขาก็เอาใบมะแก้วนะครับ มาซอยอ่าซอยย่อยๆใบจะไคร้ เอามาซอยเหมือนกันนะครับแล้วที่ขาดไปได้กับใบคานะครับอันนี้คนละคาคนละความหมายกันนะมันจะคานั่นนะคนละความหมายเออนี่ใบคาแต่ก็มาซอยมาซับศูนย์กันแล้วก็มาเนี่ยแก้ปูแก้กระดองขี้ไส้อย่างมันออกแล้วก้นศูนย์กันแล้วก็มาตำกันเรียกๆนะครับแล้วก็กั้นเอาน้ำมันกำนี้ก็ได้น้ำแล้วก็แจ่ไว้คืนให้มันเหม็นมันสาบโอสาบอย่างมันตั้งเขาหูดังงาดงาดแล้วตกมาแจ้งมากับนะดังหลัวดังไฟอ่อนๆเคี้ยวจนแห้งแตกแขกแล้วก็ให้มันดำขึ้นแล้วก็ควักใส่กับ เออแล้วเขาก็ไปขายให้เจ้าบ้านอย่างเงี้ยเออหรือว่ามันก็เปิด pre-order อย่างไปเพิ่นก็จะมาสั่งอย่างเนี้ยอันนี้ก็เป็นรายได้เสริมของนักเตะแมนยูกูผู้กูคนเลยนะครับส่วนประเด็นที่สามที่ผมอยากจะอู้ถึงนั่นคือตามหลักโภชนาการคืนนี้จัดหนักจัดเต็มด้วยกันยะลาบป่าครับพ่อแม่พี่น้องก็คือผมได้ให้ปอกขวาสลาลาบเก้าเนี่ยเนี่ยเออไปโละตอดแหผมว่าบไดีซื้อปลากาดปลาอย่างมาบางครั้งเขาเลี้ยงเขาอย่างมันมันมันเป็นหัวอาหารนี่นะเขาอยากจะได้ปลาธรรมชาติที่อยู่ตามห้วยตามหนองอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีพลังโอเมก้าสามอันก็ครับด้วยความเชื่อของผมถ้าเขากินโอเมก้าสามอย่างน้อยๆเขาต้องได้สามแกนขึ้นเวลาเขาไปเตะอย่างเงี้ยสกอร์มันก็จะสามเพราะว่าโอเมก้าสามอันก็ความเชื่อของผมมันจะมาลิงก์กับโภชนาการเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเกิดว่าว่าผมเกิดได้จะได้ผมก็ว่าไปจ้ะนั่นตามภาษาของผมนะมันต้องมาสนใจนะแล้วผมก็เฮ้อไอ้ปอกขวาเนี่ยไอ้ติวาสลาลาบเก้าเนี่ยก็ไปโละตอดแห่มากะก็ได้ปลาปอกก็ได้ปลาบอกปลาบอกเนี่ยเขาจะมาลาบนะครับถ้าเป็นปลาปอกเขาก็จะไปปิ้งปิ้งจี้เกียร์ไปได้ไปได้เนี่ยกินมันต้องกับเขาอ่าเนี่ยก็คือนักเตะมันได้รับโปรตีนแล้วก็โอเมก้าสามจากปลานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโภชนาการที่แปลกใหม่พอสมควรนะครับที่ผมเคยนำเสนอหรือว่าบอกสูตรนี้ไผสำหรับพ่อแม่พี่น้องฮู้แล้วก็ไม่ได้ไปบอกไผนะเดี๋ยวเขาจะเฮียนแบบนะก็ก่อนจะนอนผมกันเนี่ยย่างกายไปพอว่าเออนักเตะคนใดมันปิดไฟมันเล่นมือถืออย่างนี้นะผมก็กายห้องก็ได้ไปได้ยินมันเล่าขวัญกันอย่างกันไปเล่าขวัญแมนซิตี้พ่องลิเวอร์พูลพ่องอีอาร์เซนอลเชลซีอย่างเงี้ยกับบ้านเฮาเนี่ยมันก็มันจะมีอย่างม่วนกว่าการเล่าขวัญล่ะแจ้งมาก็ถึงเอาเล่าก็กลุ่มถ้าสองคนขึ้นไปมันถึงมีเรื่องเล่าอ่ะผมว่าจะนั่นอ่ะกับอันนี้ผมหันมากับตานะเนี่ยข้างสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขามานั่งเล่าขวัญกันผมขออนุญาตมาเอ่ยน้ำเนี่ยถ้าถ้าอู้ไปเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเขาได้เนาะเออเขาก็อู้ไว้ว่าแต่มันมีแต่อันนี้ผมมีแต่ผมผมอู้มีแต่เออโอเคนะครับก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจันนักนะครับที่มาสนับสนุน support และก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับหมอว่าทีมเขาจะก้านชนะลมลุกคุกคานอย่างก็ยังคงประคับประคองความรู้สึกหรือว่าให้กำลังใจให้กันตลอดอันนี้ผมว่ามันเป็นความผูกพันความชอบด้วยไม่ได้คาดหวังนะครับบ่ว่าจะได้ที่อย่างเขาก็ยังฮักกันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอันนี้กับผมก็อยากจะฝากไว้ว่าฮักกันจะนี่ตลอดไปบไดีจังกันเด้ออันตะวันกันนะครับเด้อเออเออครับผมครับครับขอบคุณจันนักครับสวัสดีครับ